เราจะเริ่มต้นด้วยการสมัครสมาชิกสามร้อยบาทนะครับผมเชื่อว่าณที่นี้สมัครมาหมดแล้วสามร้อยแต่สองคุณสมบัตินะครับที่ผมจะพูดต่อไปนี้ทุกท่านยังไม่มีใครปิดนะครับเดี๋ยวผมจะขอเล่าอธิบายทีหนึ่งว่า ในการเริ่มต้นธุรกิจของ Successmore เนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งเลยนะครับตำแหน่งที่เราจะเริ่มต้นนะครับมีอยู่สองตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะครับคือตำแหน่ง Supervisor นะครับ Supervisor นะครับ คะแนนอยู่ที่เจ็ดร้อย พี วี ใช้เงินประมาณ สามพัน บาทนะครับตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่ง Executive นะครับตำแหน่งนี้ สามพัน พี วี ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเป็นแล้วเป็นเลยตลอดชีวิตนะครับครั้งเดียวจบนะครับไม่มีตำแหน่งที่มากกว่านี้แล้วนะครับฉะนั้น Supervisor กับ Executive ต่างกันยังไงนะครับต่างกันแน่นอนอ่าเดี๋ยวผมจะ พูดในข้อต่อไปเรามาเริ่มกันเลยนะครับสมัครสามร้อยรับคู่มือธุรกิจเว็บไซต์นะครับการทำธุรกิจเครื่องไม้เครื่องมือของ Trendtoyou ไปเลยฟรีๆนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับในกรณีที่เสียชีวิตนะครับหรือทุพพลภาพเราจะได้รับวงเงินนะครับ หนึ่งแสนบาทไม่ต้องอยากลองนะครับเราไม่ได้ใช้เนาะ <laughs> ไม่เอาไปเอารายได้มหาศาลเราเราได้ใช้ไปเที่ยวต่างประเทศดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยครับโบนัสทางที่หนึ่งคือโบนัสขายปลีก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อืมอันนี้ก็ อืมใครถนัดก็ทำได้นะครับถือว่าเป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่นะครับเรามาดูเรื่องโฟกัสการทำงานนะครับการสร้างธุรกิจมากกว่านะครับคือโบนัสทางที่สองนะครับเริ่มเลยนะครับนี่จะเริ่มเกี่ยวแล้วนะครับว่า Supervisor กับ Executive เป็นแบบไหนนะครับโบนัสทางที่สองคือโบนัส First Order Bonus หรือว่าโบนัสในการแนะนำนะครับซึ่งโบนัสข้อนี้นะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง Supervisor เจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับเมื่อเรามีการแนะนำลูกก็คือใน A สมมติ เราไปแนะนำใน A นะครับเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี นะครับที่ลูกเราปิดเข้ามานะครับแต่ประเด็นคือถ้าลูกไปแนะนำใน B นะครับเป็นหลานเราถ้าเราเป็นตำแหน่ง Supervisor นะครับเราจะไม่มีรายได้ในชั้นหลานนะครับแต่ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Executive นะครับเราไปแนะนำลูกนะครับเราก็จะได้ค่าแนะนำนะครับหรือว่า First Order Bonus นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าลูกของเราไปบอกต่อนะครับเราก็จะได้จากชั้นหลานด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อแตกต่างนะครับ Supervisor ได้ค่าแนะนำเฉพาะชั้นลูกนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Executive ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูกและได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานด้วยนะครับโอเคทีนี้มาดูต่อนะครับในทางที่สามนะครับทางที่สามนี่คือเป็นโบนัสที่ โอ้โหวางแผนมาดีมากนะครับผมเพิ่งเห็นบริษัทนี้นะครับมีความเข้าใจในเรื่องของการสร้างธุรกิจแบบจริงๆเพราะว่าโบนัสข้อนี้เป็นโบนัสที่จะทำให้ธุรกิจเรานะครับเกิดความมั่นคงในระยะยาวคือโบนัสในการสร้างคนที่เราแนะนำมาให้เขามีทั้งซ้ายและให้เขามีทั้งขวาเรียกว่าโบนัสนะครับ Star Maker Bonus นะครับซึ่ง Star Maker Bonus คืออะไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Star Maker Bonus หมายความว่าวันนี้นะครับถ้าเราไปชวนนาย A มานะครับ A แนะนำนะครับลูกของเขามาซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนนะครับเท่ากับว่าวันนี้ A คือ star บริษัทมองว่าเราชวน A มาแล้วเราสร้าง A ให้เป็น star ได้บริษัทจะจ่ายค่าแนะนำในเรื่องของการสร้าง star นะครับถ้าสร้าง star supervisor เช่น A เป็น supervisor เอ หนึ่ง เป็น supervisor เอ สอง เป็น supervisor นะครับจะได้รับในโบนัสในการสร้าง Star Maker อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับแต่ถ้าวันนี้นะครับเราสามารถสร้าง star แต่เป็น Star Executive เช่น A ก็เป็น Executive เอ หนึ่ง ก็เป็น Executive เอ สอง ก็เป็น Executive นะครับบริษัทจ่ายเราเพิ่มเลยครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทโอ้โหสุดยอดมากแล้วมีคำถามนะครับวันนี้ขอเคลียร์ไปเลยเพราะเราจะเริ่มต้นทำงานแล้ว บางคนถามว่าแล้วถ้า A เป็น Executive เอ หนึ่ง นะครับในภาพนะครับ เอ หนึ่ง เป็น Supervisor เอ สอง เป็น Executive ล่ะ อันนี้เขาเรียกว่าองค์กรมีการผสมระหว่าง Supervisor หรือ Supervisor และ Star Maker นะครับบริษัทจะจ่าย สี่ร้อย บาทนะครับจะไม่ได้จ่าย หนึ่งพันแปดร้อย บาทแต่ถ้าในระยะเวลาไม่เกิน สอง เดือน เอ หนึ่ง จาก Supervisor นะครับขยับตัวเองมาเป็น Executive นั่นหมายถึงองค์กรเราก็จะมี A เป็น Executive เอ สอง ซึ่งเป็น Executive อยู่แล้วและ เอ หนึ่ง ขยับตัวเองจาก Supervisor จาก Supervisor นะครับมาเป็น Executive เราจะได้โบนัสนะครับจากบริษัทเพิ่มอีก แปดร้อย บาท รวมแล้วถ้ามีการอัปเกรดนะครับโบนัสเราจะได้จาก Star Maker อยู่ที่ สี่ร้อย บวก แปดร้อย เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ถ้านะครับ เป็น Executive มานะครับทั้งคู่เลยนะครับ Executive มาทั้งคู่เลย A เป็นเลย B เป็นเลยอ่ะ A เป็นเลย เอ หนึ่ง เป็นเลย เอ สอง เป็นเลยอันนี้รับทีเดียวไปเลย หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับก็ ง่ายๆนะครับไม่ยากนะครับข้อนี้นะครับข้อที่สี่ครับนี่คือข้อที่ทุกท่านจำเป็นที่จะต้องโฟกัสนะครับเป็นข้อที่ทุกท่านดูให้ดีๆนะครับดูให้แตกนะครับ ข้อนี้จะเป็นโบนัสมหาศาลนะครับในการสร้างธุรกิจระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีหรือสองปีนะครับข้อนี้นะครับพวกเราเองนะครับจะมีรายได้ที่เกษียณและมั่นคงได้นะครับ เพราะบริษัทนะครับจะจ่ายเป็นในรูปแบบของ cycle bonus นะครับซึ่งเป็นแผนแนวที่ฉีกออกมาจากหลายๆที่นะครับที่เราที่เราเคยเห็นแน่นอนนะครับ cycle bonus นะครับจะจ่ายเรานะครับโดยที่ไม่ต้องทำคุณสมบัติใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่คุณนะครับบริหารนะครับบริหารงานสมมติในหน้าจอคือฝั่งขวาให้เติบโตองค์กรขยายไปเรื่อยๆนะครับบริหารฝั่งซ้ายมือให้เติบโตนะครับองค์กรขยายไปเรื่อยๆเกิดจากคนของเราช่วยกันทำงานช่วยกันเซตเพื่อนของเราให้ประสบความสำเร็จนะครับแตกออกมาเรื่อยๆช่วยกันครับเป็นทีมนะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง supervisor นะครับ เราจะมีรายได้สูงสุดอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนโดยที่คิดจากรอบนะครับหนึ่งรอบ คิดจากฝั่งที่น้อยกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ยอดที่เป็นฝั่งที่มากกว่าจะคิดที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนเมื่อมี หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนและ สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนนะครับจะเรียกว่าหนึ่ง cycle นะครับถ้าเป็นตำแหน่ง supervisor นะครับหนึ่ง cycle จะได้รับหกร้อยบาทต่อรอบนี่คือความแตกต่างนะครับฟังกันดีนะครับ supervisor เมื่อมีในในตัวอย่างนะครับสมมุตินะซ้าย หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนขวา สองพันสองร้อยห้าสิบ คะแนนจะได้รับหกร้อยบาทต่อหนึ่งรอบนะครับถ้าเป็นตำแหน่ง Executive คือ สามพัน พี วี นะครับเราจะได้รับเจ็ดร้อยยี่สิบบาทต่อหนึ่งรอบนะครับรายได้สูงสุดนะครับของตำแหน่ง Supervisor อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อเดือนตีเป็นเงินคือ เก้าแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ Executive นะครับสูงสุด หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อเดือนเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าจะมีรายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่คือความมั่นคงระยะยาวที่ถ้าวันนี้เราเริ่มต้นนะครับเราอาจจะมองว่าเราเป็นวงกลมวงแรกจริง นะครับแต่เมื่อเราเริ่มสร้างองค์กรธุรกิจนะครับด้วยระบบของกลุ่มนะครับ Trendtoyou ด้วยระบบของบริษัทนะครับด้วยระบบต่างๆนะครับของทีมงานที่เรามีนะครับผมเชื่อว่าจากสองจะแตกไปสี่ สี่ไปแปด แปดไปร้อย ร้อยไปพันได้ในระยะเวลาสั้นๆนี้นะครับและผมก็เชื่อว่านะครับถ้าทุกคนรักการเรียนรู้เต็มที่นะครับลงเนื้องานอย่างต่อเนื่องโบนัสข้อนี้นะครับทุกท่านยังไงยังไงรับเต็มแม็กแน่นอนนะครับข้อที่ห้านะครับ เป็นโบนัส matching นะครับ matching ที่นี้คือ matching ที่เกิดจาก cycle ในข้อที่สี่เมื่อสักครู่นี้นะครับโดยนะครับบริษัทจะจ่ายเราสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ที่ชั้นลูกนะครับ ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นเหลนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราขึ้นตำแหน่งนะครับตามภาพนะครับอันนี้จ่ายสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่ามองว่าน้อยนะครับเพราะ cycle เรานะครับจ่ายสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน โดยไม่ต้องทำคุณสมบัติใดๆเลยนะครับฉะนั้น matching ข้อนี้เป็น matching ที่เยอะมากนะครับจะทำให้เพื่อนๆมีรายได้เดือนละสองล้านเดือนละสามล้านเดือนละห้าล้านนะครับตามความสามารถสามารถแซง upline ท่านได้เลยนะครับถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่เปิดโอกาสให้เพื่อนๆเข้ามาประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับโบนัสข้อนี้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับเพิ่มเติมจากโบนัส cycle เมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนโบนัสข้อที่หกนะครับ เป็น โบนัสนะครับที่ทางบริษัท ให้ฟรีๆเป็นโบนัสครั้งเดียวให้สูงสุดอยู่ที่ประมาณสิบเก้าล้าน นะครับ ใครอยากรับสิบเก้าล้านบ้างครับ ขอ ขอขอกดเก้าหน่อยครับ ใครต้องการสิบเก้าล้านเป็นเช็คเอาไปกินเล่นนะฮะเอาไปไปเที่ยวเล่นเอาไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับ สิบเก้าล้านที่นี่จ่ายให้ฟรีๆเลยนะครับนอกจากจะได้นะครับในเรื่องของรายได้ที่นี่แล้วนะครับยังจะได้โบนัสนะครับเป็นก้อนเดียวที่เราขึ้นตำแหน่งนะครับที่ทางบริษัทนะครับจะจ่ายให้และนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าวันนี้นะครับอีกไม่นานนะครับเราจะมีผู้นำของเราหลายๆท่านได้รับโบนัสนะครับตั้งแต่ diamond เป็นต้นไปนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นโบนัสน้ำจิ้มนะครับถ้าเราได้มาถึงตำแหน่งนี้จริงๆนะครับเราคงรับรายได้นะครับขี้เหร่ขี้เหร่ก็เดือนละเกือบล้านไปแล้ว นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นโบนัสแบบ ให้ลูกไปเที่ยวแล้วกันนะครับให้ตัวเองไปเที่ยวก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็น โบนัสที่ทางบริษัทนะครับให้เราเลยนะครับซึ่งเป็นนักธุรกิจและที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับนอกจากจะมีในส่วนของรายได้แล้วนะครับเรายังมีเรายังมีทริปนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวได้ในเรื่องของอิสรภาพของเวลาได้เรื่องของอิสรภาพของการท่องเที่ยวทั่วมุมโลกโดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะเอาภาพในแต่ละประเทศที่บริษัทเขามีแผนมาแล้วนะครับ ปีหน้ารัสเซียแน่นอนนะครับปีถัดไปนะครับเมดิเตอร์เรเนียนนะครับมีสวิตเซอร์แลนด์นี่คือทริปใหญ่ๆนะครับทริปใกล้ๆนี้คือเกาหลีนะครับใครอยากไปเกาหลีบ้างกดหนึ่งครับโอเคครับอยากทราบครับว่าใครอยากจะไปเกาหลีในทริปย่อยบ้างอีกนะครับระยะเวลาสอง สองเดือนนะครับประมาณเดือนกันยาบริษัทมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวเกาหลีใต้นะครับแบบฟรีๆเลยนะครับใครเป็นตำแหน่ง diamond ขึ้นไปนะครับ จะนะครับให้เกียรตินะครับขึ้นนะครับเครื่องบินใน Business Class นะครับสูงกว่านั้นให้ขึ้นตำแหน่ง First Class โอ้สุดยอดมากนะครับ